覚えないのは。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับอนิเมะฮิเมะเราก็มาอยู่กับเกม Ultraman BE ULTRA กันอีกแล้วนะครับผม ในรอบนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวของ Ultraman Suit MARIE กันบ้างนะครับผมมาก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งทำประวัติ Data เสริมของตัวละครตัวนี้ไปอะเนาะ ในรอบนี้เราก็จะมาพูดถึงตัวของมารีในเวอร์ชั่นเกมกันนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยมันเก่งขนาดไหนนะครับผม Ultraman Suit MARIE นั้นเวอร์ชั่นเกมเธอเป็น healer ของเกมนะครับผมซึ่งในเกมเนี่ยมี healer อยู่ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับซึ่งเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นเองครับผม healer ที่ดีที่สุดในเกมเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือตัวของเบลกี้ครับตัวที่ 2 ก็คือตัวของมารีนี่เองครับผมมารีเนี่ยจะอยู่อันดับ 2 นะครับผมของ healer ที่ดีที่สุดของเกมนะครับผมโอเคเราก็มาดู status ของตัวมารีกันเลยดีกว่า ระดับสูงสุดของมารีก็คือ SUR นะครับผมแต่ว่ามาตรฐานของเกมนี้เนี่ยตัวละครส่วนใหญ่จะเป็น SUR เพราะฉะนั้นแล้วพี่จะเอา SUR ขึ้นมาเป็นระดับสูงสุดนะครับโอเค status พื้นฐาน damage การโจมตีจะอยู่ที่ 8,304 เลือดจะอยู่ที่ 342,000 เกราะป้องกันจะอยู่ที่ 1,024 เกราะป้องกัน skill 1,272 รูปแบบการโจมตีจะเป็นการโจมตีกายภาพ เวลาในการโจมตี 1 ครั้งจะอยู่ที่ 1.5 วินาที ระยะโจมตีคือ 4 ตัวนี้เน้นโจมตีระยะไกลนะครับผม ความเร็วในการเคลื่อนที่คือ 2.1 อัตราคริอยู่ที่ 10% ความแรงคริจะอยู่ที่ 200%นั่นเองครับ skill leader หรือว่า skill หัวหน้าของเธอนะครับผมถ้าเกิดว่านำเธอไปเป็น leader ของทีม จะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับตัวละครทุกคนในทีม 10%และเพิ่ม damage ความเสียหายขึ้นอีก 10%นั่นเองครับผมของทุกคนในทีมนะครับในส่วนของ 10%ที่มีการเพิ่มขึ้นมานั้นจะเป็นการคิดจากตัวของเดิมนะครับผมเช่นเลือดเรามี 300,000 จะเป็นการเพิ่ม 10% ของ 300,000 นั้น damage การโจมตีก็จะเป็นการคิดจาก 10%ของ damage การโจมตีพื้นฐานเช่นเดียวกันนั่นเองครับผมมารีนั้นตามที่บอกครับผมว่าเธอเป็น healer ซึ่งเธอเนี่ยจะ heal ได้เยอะหรือ heal ได้น้อยขึ้นอยู่กับ damage การโจมตีนะครับยิ่ง damage การโจมตีเยอะเท่าไหร่การ heal ก็จะยิ่งเยอะเท่านั้นนั่นเองครับผมโดยการ heal ของเธอเนี่ยจะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันครับผมก็คือการโจมตีปกติ และการใช้ท่าไม้ตาย การโจมตีปกติของเธอจะนับเป็นการ heal ให้กับทีมด้วยนั่นเองครับผมซึ่งตัวเธอเนี่ยจะมีความสามารถในการโจมตีที่เป็นการโจมตีทะลุศัตรูครับโดยปกติแล้วเนี่ยตัวละครในการโจมตีนะครับผมจะโจมตีศัตรูเพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้น ความสามารถในการโจมตีทะลุเนี่ยมีไม่เยอะนะครับผมในเกมนี้ ซึ่งตัวเธอจะเป็นหนึ่งในตัวที่มีนั่นเองครับผมรูปแบบการโจมตีนั้นจะเป็นการยิงลำแสงออกไปแบบเป็นเส้นตรงนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนเราอยู่ในระยะยิงเนี่ยจะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเพื่อน แต่ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูจะเป็นการสร้าง damage ให้กับศัตรูนั่นเองครับผมตัวของนางเอกเนี่ยสามารถที่จะ heal เพื่อนได้พร้อมกับทำ damage ไปได้ในเวลาเดียวกันนั่นเองครับผมในการโจมตีปกติของเธอแล้ว heal ให้กับเพื่อนนั้นจะเป็นตัวของ passive นะครับผมโดยจะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนคิดจาก damage การโจมตีเป็น 1.25% นั่นเองครับผมเลือดจะเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับต่อมาคือในส่วนของท่าไม้ตายครับตามที่บอกท่าไม้ตายของเธอก็เป็น healer ด้วยเช่นเดียวกันโดยจะเป็นการยิงลำแสงออกไปแบบเส้นตรงครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าโดนเพื่อนจะเป็นการเพิ่มเลือดให้กับเพื่อนเป็น 585.2% ถึง 664.4% นั่นเองครับผมแต่ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูจะเป็นการสร้าง damage ให้กับศัตรูเป็น 146.3 ถึง 166.1% ต่อ 1 ฮิตนะครับรูปแบบท่าไม้ตายของนางเอกนั้นจะเป็นการยิงลำแสงออกไปโดยจะมีทั้งหมด 4 ฮิตด้วยกันครับผมถ้าเกิดว่าโดน 4 ฮิตเนี่ยก็เป็นการเอา 144 ถึง 166 ไปคูณ 4 นั่นเองครับผมการ heal และการสร้าง damage ของท่าไม้ตายนั้นก็จะคิดจาก damage การโจมตีพื้นฐานของตัวละครเช่นเดิมนั่นเองครับและรูปแบบของท่าไม้ตายก็จะเหมือนกับการโจมตีปกติครับผมถ้าเกิดว่าโดนทีมก็จะเป็นการ heal ให้กับทีมแต่ถ้าเกิดว่าโดนศัตรูก็จะเป็นการสร้าง damage นั่นเองครับผมตัวของนางเอกเนี่ยถือว่าเข้าใจง่ายนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายเลยในส่วนของการชาร์จท่าไม้ตายและการใช้ท่าไม้ตายนั้นจะมีความเร็วระดับพื้นฐานนะครับผมก็คือชาร์จ 13 วิใช้ 1 วินาทีรวมเป็น 14 วินาทีนั่นเองครับแล้วตัวของเธอเนี่ยยังสามารถลงเล่น PVP ได้อยู่นะครับผมในปัจจุบันซึ่งเดี๋ยวเราจะมีตัว showcase เอามาให้ดูในช่วงท้ายคลิปนะครับผมว่าตัวเธอยังสามารถใช้งานใน PVP ได้อยู่นะครับยังไงก็เป็น healer ครับผมใช้งานได้อย่างแน่นอนถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวอันดับหนึ่งก็ตามนั่นเองครับผมต่อมาเรามาดูที่ตัวของอุปกรณ์ของนางเอกกันบ้างนะครับอุปกรณ์ของ Ultraman Suit MARIE ในเกมจะไม่มีนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์ตัวไหนลงไปก็ได้นั่นเองครับผมแต่ว่าในตัวเกมเนี่ยได้มีการเซตอุปกรณ์ของมารีเอาไว้ด้วยนะครับผมโดยอุปกรณ์ของมารีที่สามารถเซตได้กับเจ้าตัวเลยจะเป็นอุปกรณ์ของอุลตร้าแมนนั่นเองครับผมหรือว่าตัวของชินจิโร่นั่นเองครับผมซึ่งอุปกรณ์ของชินจิโร่เนี่ยสามารถใช้งานได้กับตัวของอุลตร้าแมนมารีนะครับผมจะเป็นการเซตมาให้เลยนั่นเองครับผมถ้าเกิดว่าเราติดอุปกรณ์นี้จนครบ 6 เซตนะครับผมจะสามารถเพิ่ม damage การโจมตีขึ้นไปอีก 7% นั่นเองครับผมตัวของนางเอกนั้นจะสามารถมี damage การโจมตีเพิ่มขึ้นจากการใช้เซตของอุลตร้าแมนชินจิโร่นั่นเองครับรวมไปถึงตัวเซตอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมมันหาง่ายนะครับผมเนื่องจากว่ามันจะต้องไปลงเล่น raid boss ในการต่อสู้เท่านั้นเองครับผมไม่จำเป็นจะต้องไปสุ่มก็ได้นะครับแค่ต่อสู้กับ raid boss เท่านั้นเองครับผมซึ่ง raid boss เนี่ยได้มีการ rerun อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนั่นเองครับผมก็นะเรียกว่ามีการ rerun เนี่ยอาทิตย์ละ2ครั้งเลยครับผมของตัวอุลตร้าแมนชินจิโร่ในการหาอุปกรณ์นั่นเองครับผมถือว่าอุปกรณ์เนี่ยเป็นตัวที่หาง่ายที่สุดเลยนะครับผมในบรรดาอุปกรณ์ทั้งหมดนั่นเองครับสามารถที่จะอัพจนถึงจุดสูงสุดได้อย่างง่ายดายวงเล็บว่าถ้ามีตังค์มากพอและความขยันพอในการลงเล่น raid boss นั่นเองครับ raid boss ในการเอาอุปกรณ์ของอุลตร้าแมนและมารีนั้นจะเป็น raid boss ตัวที่ชื่อว่ารูบัวนะครับผมซึ่งมันก็คือกังคิวในเวอร์ชั่นของอุลตร้าแมนตัวนี้นั่นเองครับผมจะมีชื่อว่ารูบัวนะครับหาง่ายครับผมอุปกรณ์ตัวนี้และมันเป็น raid boss ที่ฆ่าง่ายที่สุดแล้วนะครับผมในบรรดา raid boss ทั้ง 4 ตัวของเกมนะครับต่อไปจะเป็นการจัดทีมสำหรับตัวของอุลตร้าแมนสูตรมารีนะครับผมตัวของมารีเนี่ยจะเป็นตัวเน้นในการโจมตีระยะไกลนะครับผมแล้วก็สร้าง damage ความเสียหายให้กับศัตรูพร้อมกับ healer ให้กับเพื่อนได้ ตัวเธอเนี่ยจำเป็นจะต้องอยู่แนวหลังสุดของทีมนะครับผมด้านใดด้านหนึ่ง ซ้ายหรือขวาก็ได้นั่นเองครับต้องอยู่แนวหลังเท่านั้นนะครับผมห้ามอยู่แนวหน้า เพราะว่าถ้าอยู่แนวหน้าเนี่ยตัวเธอไม่สามารถที่จะฮิลให้กับเพื่อนได้ครับผมจะทำได้แค่สร้าง damage ความเสียหายอย่างเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าเธออยู่ที่แนวหลังเนี่ยสามารถที่จะใช้การฮิลให้กับตัวละครที่อยู่ด้านหน้าได้นั่นเองครับผมเธอจึงเป็นตัวที่ต้องอยู่แนวหลังอย่างเดียวเท่านั้น ห้ามขึ้นแนวหน้าเป็นอันขาดเลยนั่นเองครับโอเคก็จะจบลงแล้วนะครับผมกับตัวของ Ultraman Suit MARIE ในครั้งนี้นะครับผมเหมือนเดิมเดี๋ยวเราจะมีการ showcase การใช้มันในการต่อสู้กับบอสตัวใหม่อย่างอุลตร้าแมนไดนาแล้วก็การลงเล่นโหมด PVP นะครับผมอนิเมะฮิเมะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
スタート。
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 泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。